สวัสดีครับ วันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนของเล่นกันดูบ้างนะครับ หลังจากที่เราเปิดการ์ดไปแล้วสองรอบแล้วเกลือ อันนี้เราจะมารีวิวเบเบดที่เราจะใช้แข่งนะครับ ก็จะมีซามูไรเซเบอร์นะครับ ตัวตรงกลางซามูไรคาลิเบอร์นะครับ แล้วก็ซามูไรสตีลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะแกะกล่องรีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าแต่ละกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเค เราจะเริ่มจากซามูไรเซเบอร์กันเลยนะครับ ตัวแรกสุด ตัวนี้แถมที่ชูดออกมาให้ด้วยนะครับ สีสวยเลยนะครับ ม่วงเขียว สีสวยมาก โอเค เราแกะกล่องกันเลย ด้วยซามูไรเซเบอร์นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสายโจมตีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวแรกที่ผมจะเอาลงไปจัดการคู่แข่งเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีนะครับ ก็จะเป็น Ratchet สองเจ็ดศูนย์ บิดเป็นบิด L หรือบิดเลเวลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราจะใช้เป็นเลเวลหรือว่าจะเป็นโลลัสดี เดี๋ยวค่อยไปจัด combo กันอีกทีหนึ่ง โอเค ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่สองที่ผมจะใช้ลงนะครับ เป็นทีมเบียวซามูไรของเรานะครับ เน้นซามูไรทั้งทีม อ่า อืมอืมโอเค แกะออกมาแล้วโอเคอู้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 ข้างในก็จะมีที่ชูดนะครับ ที่ชูดโอเคนี่นะครับก็จะเป็นที่ชูดของเรานะครับ อืม สีเขียวสีม่วงยังไม่ได้แกะ นี่ก็จะเป็นเบเบดซามูไรเซเบอร์นะครับ ประกอบให้ดูเลยดีกว่าอืม อืม นี่นะครับ สวยงาม ตัวความหวังเรานะครับ ตัวแรก โอเค ยังไงครับ ม่วง ม่วงเขียวสวยมาก โห เห็นตัวจริงแล้วสวยกว่า ข้างกล่องเลยนะครับเนี่ย โอเค นี่คือตัวแรกของเรา เอาวางไว้ก่อน ตัวต่อมานะครับ ลงเป็นตัวที่สอง ซามูไรคาลิเบอร์นะครับ สายอะไร สาย balance นะครับ แต่ตั้งใจว่าจะปรับให้เป็นสายโจมตีไปเลย เน้นโจมตีไปเลยดีกว่า โอเค ก็คือ ratchet จะเป็น หกเจ็ดศูนย์ นะครับ บิตก็เป็นบิต เป็นบิต M นะครับ กะว่าจะลองใส่เป็น เลเวล หรือไม่ก็เป็นพวกบิต off นะครับ เป็นบิต balance เนาะ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าจะใช้ combo ไหนดี โอเค สักครู่นะครับ เขาก็น่าจะเอาไว้กันหลุดนะครับเนี่ย เหนียวเหลือเกิน โอเค นี่นะครับข้างในนะครับ อืม ทำไมรู้สึกว่ามันจะดูตัวเล็กกว่า ซามูไรเซเบอร์ หรือเป็นเพราะว่าเป็นบิต balance <coughs> นี่ก็เป็นบิตเฉพาะ นี่นะครับ ซามูไรคาลิเบอร์นะครับ ตัวนี้ม่วงเขียวเหมือนกันแต่ออกเขียวแบบฟ้าน้ำทะเล ไม่ค่อยเขียวเท่าตัวแรกดูนะครับ เทียบกัน รู้สึกไหมว่าครับว่ามันเล็กลง เล็กกว่ากันเยอะเลย โอเค ตัวต่อไป สมาชิกคนสุดท้ายของทีมซามูไรแล้วนะครับ สตีลซามูไรหรือซามูไรสตีลนะครับ ตัวนี้ก็แกะกันดูเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ย ธีมเดิมเลย เขียวม่วง โอเค โอ้อันนี้เขาน่าจะ bubble ใส่มากันสีลอกนะครับ แต่เราจะเอาไปตีให้สีลอกซะเองนะครับ เราไม่ต้องกลัวเปื้อน เราเป็นเหมือนเป็นบอสลับของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ratchet ห้า ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ บิดน่าจะเป็น เกียร์พอยต์เหรอ โอเค มาดู เบลดของเราดีกว่า เบลดแสนสวย นี่ สตีลซามูไรของเรา โหเป็นเหมือนบอสของเราครับ ตัวสุดท้าย ผมคาดหวังกับเขาไว้มากนะครับเนี่ย อืม โอเค บอลลับของเรา โอ้ สวยจริงๆ ทีมนี้ผมคาดหวังมากเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เห็นว่าเป็นสาย balance หรือเปล่า แต่ผมคิดว่า จะปรับเขาให้มากึ่งเป็นสาย defense นิดนึงนะครับ โอเคครับ โอเค คลิปเพิ่งเจ็ดนาทีเอง ไหนๆก็ไหน แกะอีกสักกล่องดีกว่า เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดใน Beyblade ภาคแรกนะครับ ให้ทายกันว่าจะเป็นใครกันนะครับ ทำแทน รอสักครู่นะครับ กำลังแกะออกมา ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับ ฟุ๊บ ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ แต่สีขาวๆอย่างนี้ น่าจะเดาไม่ยาก เป็นเบสพยัคฆ์ขาวของเรานะครับ อืม โอเค ตัวนี้เลยชิบ นี่นะครับ คุณคุณไหมเบชาว Beyblade ภาคแรก เพิ่งรู้ว่าเป็นสาย balance นะเนี่ย โอ้มีสติกเกอร์ให้ติดด้วย เดี๋ยวสงสัยต้องติดสติกเกอร์ให้สวยหน่อยดีกว่า อืม แล้วเชดจะเป็น สี่แปดศูนย์ นะครับ อืม บิดเป็น bit point อืม เอาไปใช้งาน อืม เอาไปใช้งานกับพวกซามูไรได้เลยนะครับเนี่ย bit point เป็น bit balance เหมือนกันเลย โอเค เนื่องจากว่ายังไม่ได้ลองเล่นให้ดูนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะลองไปปรับ combo ก่อน เดี๋ยวจะลองมาลองหมุนให้ดูเป็น สามตัวนี้นะครับ ทีมนี้หวังว่าจะเข้ารอบลึกๆนะครับ สามซามูไรของเรา ถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ สวัสดีครับ